ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องลูกอีสานบ้านบ้าน Channel นะครับ คลิปนี้ครับผมก็ยังพาทุกท่านนะครับ มายามลอบดักกบคือเก่านะครับ ก็ใส่ลอบดักกบไว้เก้าหลังนะครับ ใส่เป็นเหยื่อ ปลาสับนะครับก็เป็นพวกปลากระดีปลาขาวนะครับ เอามาสับละเอียดแล้วก็ เอามาใส่นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับเช้านี้ว่าจะหมานบ่นะครับ ไปครับ มื้อนี้มาคนเดียวนะครับน้องพี่บ่ได้มานำนะครับ ก็ใส่ไว้ใน นี่แหละครับไม้เฮาก็เป็นปลายูคานะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับเช้านี้ จะหมานบ่นะครับ ไปครับผม ครับใส่ไว้ ใกล้ๆครับ บริเวณใกล้ๆ เขานะครับ เขาตอนนี้ก็เริ่ม จะถอกแล้วนะครับ ก็ช่วงนี้ก็เริ่มหนาวแล้วนะครับลมหนาวมาแล้วนะครับ บ้านเฮานะครับ ใส่ไว้นี้นะครับหลังนึงนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งหลังแรกเฮานะครับ แต่ว่าน้ำ บริเวณผมใส่นี่น้ำก็ ลดลงหลายแล้วนะครับ บ่มีครับฟ้าวครับหลัง หลังแรกฟ้าวเลยนะ ครับก็มาลุ้นหลังที่สองกันครับ โอ้หลังนี้นะครับ โอ้ มาแล้วครับ งามเลยครับหลังนี้เข้าสองเลยนะครับ สวยเลยครับ นี่ครับ เอามาแล้วครับ หลังที่สองครับ นี่เป็นหลังที่สามนะครับ เป้าครับ มาเบิ่งหลังที่สี่นะครับ ใส่บริเวณปลายหญ้านะครับ โอ้ เป้าอีกแล้วครับบ่มีครับ หลังที่ห้าครับผม เอ้า หลังนี้ก็เขาครับโอ้ตัวใหญ่นะครับ หมานแล้วนะครับนี่ นี่ครับนี่ครับ โอ้ตัวใหญ่เลยนะครับหมานหมานแล้วครับ หลังที่หกครับ โอ้เฝ้าครับผมโมมีหยังครับ หลังที่เจ็ดครับ เฝ้าเพื่อนครับบ่มี หลังที่แปดนะครับ อุ้ย มีครับมีมีหลังนี้ครับ หลังที่แปดครับ อ้าวนี่ครับ หลังนี้มีตัวหนึ่งนะครับ ตัวงามอยู่นะครับกบ สุดท้ายนะครับหลังที่เก้านะครับ ใส่ไว้บริเวณนี้ครับ เป็นจังใด หลังที่เก้าครับหลังสุดท้าย อืม เป้าครับบ่มีหยังครับ ครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับ ว่าเช้านี้ได้จักตัวนะครับ กะเฝ้าไปหกหลังนะครับ เขาแค่สามนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ แต่ว่ากบกะใส่งามนะครับใส่กบตัวงามอยู่นะครับเช้านี้ กะนี่ก็เขาสองตัวเลยนะครับ ตัวงามอยู่นะครับ แนวใส่ก็จะมีน้อย <laughs> สองตัวงามๆครับ หลังนี้ก็สองนะครับหลังนี้ก็สองนะครับ ตัวใหญ่นะครับ โอ้ หลังนี้เขาตัวหนึ่งนะครับ สวยๆครับ สรุปได้หาตัวนะงามๆนะครับหาตัวงามๆ ได้อ้อมแล้วครับเช้านี้ <laughs> ครับกับฝากผลงานไว้นำนะครับ ผมนะบอยลูกอีสานบ้านๆ Channel นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนำนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ผมก็จะลาทุกท่านไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ